ทาดาสวัสดีค่ะทุกคน เอย่านะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะคะ แบบว่าอยากจะทำมานานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำเลย ซึ่งวันนี้นะคะว่างๆอยู่บ้าน ก็เลยอยากจะมาแชร์ everyday look นะคะสำหรับเอย่าเลยโดยเฉพาะนะว่า ในแต่ละวันเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็แต่งหน้าแบบเอย่าเนี่ยจะเป็นสไตล์ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่สกินแคร์ก่อนนะคะ สกินแคร์ที่เอย่าใช้นะคะ ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะ แต่บอกเลยว่าพวกนี้นะคะเป็นสิ่งที่เอย่าใช้จริงๆ แล้วก็ใช้มาทุกๆวันนะคะทุกคน มาเริ่มกันที่สกินแคร์ตัวแรกที่เอย่าใช้นะคะ ก็คือนี่เลยน้ำตบนะคะของ Biotherm เนาะ แล้วก็เป็นสูตรเอ่อ Life Plankton Essence นะคะ อันนี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องผิวที่อ่อนแอนะคะ คนที่ผิวอ่อนแอเนี่ยก็ลองใช้ดูเนาะ แล้วก็ผิวแห้งอะอย่างย่าอย่างเงี้ยก็คือย่าก็จะใช้เพราะว่ามันทำให้หน้าเรามีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูมีน้ำ หน้าสดมาก <laughs> ตัวต่อไปที่ย่าใช้ก็คือนี่เลยเจ้าเซรั่มนะคะ ซึ่งย่าใช้เป็นของ Le Oxy Whitening Serum นะคะ จากแบรนด์ Rose Gold นั่นเอง บอกเลยว่าอันเนี้ยใช้เองแล้วแบบใช้มานานแล้วนะคะ ตั้งแต่เขาเปิดตัวออกมาใช่ไหมย่าก็ลองใช้เลยเพราะว่า แบรนด์ของเขาเนี่ยเจ้าตัวเซรั่มผลิตจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรสารสกัดของเขาอ่ะก็มีความแบบ unique มากๆเลยนะคะ ก็คือจดเอกสิทธิ์เป็นหนึ่งเดียวนะคะของทางแบรนด์ Rose Gold เลย ก็คือเจ้า Super Whitening นะคะ จาก White Garcinia Tin นั่นเอง ซึ่งพอย่ามาลองใช้แล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระนะคะ แล้วก็จุดด่างดำ แต่ว่าที่หน้าของย่าเนี่ยเป็นอยู่ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยต่างๆนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรรูขุมขนที่มันเริ่มกว้างขึ้นแล้วนะคะ โดยอายุของเราเนาะ ก็มันช่วยได้มากๆเลยค่ะทุกคน ก็ ตัวนี้ก็แนะนำนะ อยากจะให้ไปลองนะคะทุกคน แบบว่ามันกระชับมากๆเลย หน้าตึงมาก ต่อไปนะคะ ย่าก็จะมาลงครีมกันนะคะ ซึ่งครีมตัวนี้ย่าจะใช้เป็นของ แบรนด์ Rose Gold อีกแล้วนะ ซึ่งตัวนี้มีชื่อว่า Secret Forest Cream นะคะ นี่ข้างในจะเป็นเนื้อสีชมพูเนาะ ย่าก็ ทาไปเลย ตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง ความชุ่มชื้นบนใบหน้านะคะ แล้วก็รอยสิวต่างๆ ก็คือผู้ชายก็สามารถใช้ได้นะ ย่าเคยเห็นอยู่ แล้วก็ผู้หญิงก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ใช้ได้ทุกเพศนะคะ ผิวที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะ ต่อไปย่าก็จะใช้เป็นครีมกันแดดนะคะ เจ้าตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น cushion ที่เอย่าใช้นะคะของ Laneige ค่ะ ตามด้วยดินสอเขียนคิ้วค่ะ เอย่าจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แต่ว่าจะทาบางๆนะคะ ให้มันแบบดูธรรมชาติ มาลงแก้มกันค่ะ เอย่าจะใช้เป็นของคาแรงนะคะ เป็น lip tint เอามาทาที่แก้มเลย ย่าก็จะใช้เป็นแป้งนะคะ แบบว่า set up นิดนึง แต่ว่าไม่ได้หนามาก อันนี้ย่าใช้เป็นของ Innisfree นะคะ ซึ่งมันแบบว่าให้ความเบามากๆเลยกับผิวนะคะ เรารู้สึกว่าแบบหน้าเราไม่หนัก ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงตากันนะ ซึ่งวันนี้นะคะ ย่าใช้เป็นของ Stylenanda นะคะ ดูดิ คือใช้จริงๆ ใช้แบบเป็น everyday look เลยนะคะ ซึ่งสีที่ทุกคนจะเห็นว่าย่าใช้มากที่สุดก็คือสีนี้ มันไม่มีเหลือแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ย่าก็จะมาใช้เจ้าตัวนี้เนาะ เป็นสีที่สามเอานะคะ ทาไปเลย ซ้ำไปค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นสีที่สี่นะคะ ลงมาข้างล่าง ทาตรงปลายตา หางตาพูดผิด ทาตรงหางตานะคะ เพราะว่าสีมันมีความเข้มกว่า แล้วก็จะเบลนให้มันแบบมีความเข้มกว่านิดหน่อยนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ก็จะได้เป็นลุคสีน้ำตาลนะคะวันนี้หลังจากนั้นนะคะ ย่าก็จะใช้เป็นแปรงเล็กนะคะ ทาลงไปในสีเข้มๆนะคะ ย่าจะไม่ใช้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นดินสอเขียนตานะคะ แต่วันนี้จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้นี่แหละที่เขียนไปตรงนี้นะคะ ให้มันมีความเข้มขึ้น นี่ แล้วก็จะเขียนลงไปที่หางตาเลยให้มันมีความเป็นสีเข้มขึ้นนะคะ นี่ ก็จะได้เป็นลุคแบบออกเกาหลีเกาหลี ต่อไปนะคะ ถ้าให้มีความเป็นสไตล์เอย่านะคะ ก็จะมีความเป็น glitter หน่อยนะคะ ไม่หน่อยนะ น่าจะเยอะอยู่ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบ glitter มากๆเลยนะคะ มันทำให้แบบตาเราดูวิ้ง ดูแบบว่าสดใสนะคะ นี่ ซึ่งวันนี้นะคะ ย่าก็จะใช้เป็นของ อี ทู ดี นะ เป็นสี Peach Jelly นะคะ สีสวยมากๆ โอเค เดี๋ยวย่าจะใช้นิ้วนะคะ แตะไปตรงสีที่สองนะ แล้วก็ทาตรงหัวตาเลย ให้มันมีความแบบว่า นี่ มีความ glitter นะคะ <laughs> น่ารักมาก แล้วก็ตรงหัวตาข้างล่างด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ย่าก็จะมาดัดขนตากันเลย ก็ดัดขนตานะคะ ย่าใช้เป็นที่ดัดของมูจินะคะ นี่ซื้อมา เหมาะกับ everyday look มากๆนะคะอันนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงแก้มกันนะคะ ซึ่งสีในวันนี้นะคะ ย่าจะใช้เป็นของ สไตล์นันดาอีกแล้ว ก็จะเป็นสี Cotton Candy นะคะ สีน่ารักมาก เป็นสีชมพูแบบว่านมๆนะคะ ย่าก็จะทาไปที่แก้มเลย โอ้โหน่ารักสี เสร็จแล้วนะคะ ย่าก็จะใช้ผสมนะคะ มีการผสมสีนิดนึง ผสมกับของ Galaxy นะคะ Mini Brush นั่นเอง นี่ ทุกคนน่าจะเคยเห็นเนาะ แบรนด์นี้เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ แพคเกจจิ้ง เป็นสีแบบออกอิดๆหน่อยนะ ย่าก็จะทาลงไปนะคะ ปัดลงไปบนแก้มเลยก็จะได้เป็นโทนแบบว่าออกส้มๆ อิดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ผสมกับสีชมพูอ่อนนะ ก็จะเป็นแบบสีออกพีชพีชนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ย่าลืมไปค่ะ ย่าลืมปัดขนตาไปนะคะทุกคน ย่าก็จะใช้เป็นของ Maybelline นะคะ อันนี้ต้องข้ามขั้นตอนไปนิดนึงเนาะ ก็จะมีการปัดขนตาไปด้วยนะคะ นี่ ก็จะปัดแบบง่ายๆเลยสุดท้ายค่ะทุกคนที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสีปากนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ ย่าจะใช้เป็นของคาแรงค่ะ อันนี้จะเป็นทาข้างในนะคะ หืม <laughs> ได้ไหม ก็จะเป็นสีให้มันเป็นเหมือนตินข้างในนะคะทุกคน แล้วก็ลงลิปต่อเลยค่ะ สีนี้น่ารักมาก เสร็จแล้วนะคะทุกคนกับ Everyday Look ของเอย่านะคะ เป็นยังไงกันบ้างก็ถือว่า complete นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ตั้งใจมากๆเลยนะคะ ที่จะมาทำ Everyday Look ให้กับทุกคนดูนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับเอย่าด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย